สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลที่นี่ประจำวันเหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อหนึ่งในทีมที่เรียกได้ว่าเป็นสโมสรลุ้นแชมป์ร่วมกับทีมของเราอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นมีโปรแกรมลงสนามในเกมเมื่อวานนี้หลังจากพวกเขาเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่อย่างทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด ก่อนที่สุดท้ายทีมของทางมิเกลอาร์เตต้าจะโชว์ฟอร์มได้อย่าง 10 เต็ม 10 เลยก็ว่าได้ คว้าชัยชนะมาได้แบบถล่มทลายถึง 5-0 จากผลงานแบ่งกันยิงคนละ 2 ลูกของทางเยเรียนทิมเบอร์และทางวิกเตอร์เยอเคเรส ส่วนอีกหนึ่งลูกเป็นผลงานของทางบูกาโยซาก้าทำให้ 2 นัดทางเดอะกันสเนอร์เก็บไป 6 คะแนนเต็ม ขึ้นไปรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงแบบหล่อๆเป็นการชั่วคราว ก่อนที่ทางลิเวอร์พูลของเราจะมีโปรแกรมลงสนามตามมาในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ แม้กระนั้นประเด็นที่น่าสนใจมันไม่ได้อยู่เฉพาะเกี่ยวกับผลการแข่งขันที่ออกมาเท่านั้น หากแต่เป็นการที่ทางอาร์เซนอลต้องเสียนักเตะแกนหลักคนสำคัญไปถึง 2 รายกันเลยทีเดียวในการแข่งขันนัดนี้ และนั่นก็มีการออกมายืนยันแล้วอีกด้วยว่าทั้งสองคนดังกล่าวนั้นจะต้องพักยาวทำให้มันจะกลายมาเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของทางอาร์เซนอลสำหรับช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ต่อไป คนแรกก็คือในรายของทางมาร์ตินโอเดการ์ดเพลย์เมเกอร์ตัวเทพของพวกเขาที่มาได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปตั้งแต่ช่วง 38 นาทีแรก ส่วนตัวของทางซาก้าหลังจากที่เขาทำประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรก แต่เมื่อกลับมาลงสนามในครึ่งเวลาหลังได้เพียงแค่ไม่กี่นาที เจ้าตัวก็มาได้รับบาดเจ็บต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปอีกหนึ่งคน หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือตัวของทางมิเกลอาร์เตต้าเอง มาร์ตินโอเดการ์ดดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่นะ และเขาจะมีการเข้ารับการสแกนในวันพรุ่งนี้เพื่อดูว่าอาการมันเลวร้ายขนาดไหน อาร์เตต้ากล่าวระหว่างที่เข้าไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport หลังเกม ส่วนเคสของทางบูกาโยซาก้าก็เช่นเดียวกัน เราต้องรอดูก่อนถึงจะสามารถประเมินได้ว่าเขาจะต้องพักยาวนานขนาดไหน ผมยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับทีมแพทย์นะ แต่มันชัดเจนว่าการที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวทางบูกาโยออกมา แสดงว่าอาการบาดเจ็บของเขามันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกมาหลังจากที่เขาใช้สปีดวิ่งไปแบบเต็มที่ แถมยังเป็นตอนที่เขาไปปะทะกับกองหลังด้วย เขารู้สึกถึงบางอย่างที่บริเวณแฮมสตริงของเขา ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเช่นนั้น มันเป็นอีกข้างหนึ่งต่างจากอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเราไม่รู้ว่าพวกเขาจะต้องพักนานแค่ไหน แต่เราเองเพิ่งจะเสียทางไคฮาแวร์ตไปด้วย ซึ่งเป็นนักเตะคนสำคัญของเรา และในตอนนี้มันก็มาถึงในรายของทางบูกาโยกับมาตินอีก นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องมีทีมที่มีขุมกำลังที่มีความเพียงพอ มันจะเป็นฤดูกาลที่ยาวนาน และเราก็ต้องการนักเตะจำนวนมาก เพื่อที่จะทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่เราต้องการให้กลายมาเป็นความจริงให้ได้ ทั้งนี้แม้ตัวของอาร์เตต้าจะไม่ระบุกรอบเวลาที่แน่ชัดออกมา แต่บรรดาสื่อของประเทศอังกฤษต่างก็พาดหัวข่าวล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วว่า ทั้งสองคนดังกล่าวนั้นจะต้องพักยาวเช่นเดียวกันกับตัวของทางฮาวแวร์ดนั่นเอง ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาทั้ง 3 คนจะไม่สามารถลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลในโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางเดอะกันสเนอร์ได้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนักเตะเก่าที่เพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไปแบบสดๆร้อนๆในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางจาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งอนาคตไกลนั่นเอง หลังจากเราตัดสินใจที่จะปล่อยตัวเขาไปอยู่กับทางห้างขายยาไบเออร์เรเวอร์คูเซนด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 35 ล้านปอนด์ แต่แม้กระนั้นเรียกได้ว่าทีมงานซื้อขายนักเตะของเรานำโดยทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและทางริชาร์ดฮิวจ์ก็มีความรอบคอบ จึงทำให้เรามีการแนบเงื่อนไขที่สามารถจะซื้อตัวนักเตะกลับมาร่วมทีมได้ในอนาคตข้างหน้า หากเกิดการย้ายทีมของเขาไปแล้ว เจ้าตัวดันไปสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างระเบิดเถิดเทิงที่นั่น เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นตัวของทางคอนซาออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของทางเอริกเทนฮากนายใหญ่หัวใส และตัวของเขาเองก็เป็นผู้เบิกร่องทำประตูแรกได้เลย ตั้งแต่นาทีที่ 6 ของการแข่งขัน และหลังจากการทำประตูดังกล่าวนั้นเอง เราก็ได้เห็นตัวของทางคอนซามีการอุทิศประตูนี้ให้กับทางเดียโกโชตาอดีตดาวยิงของทีมเราที่จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ประเทศสเปน ทั้งนี้เขามีการฉลองประตูด้วยท่าดีใจเป็นการกดเกม เหมือนกับที่ตัวของทางโชต้ามักจะแสดงออกมาให้เห็นนั่นเอง อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดประตูดังกล่าวข้างต้นของทางควันซานั้น ก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ทางเลเวอร์คูเซนคว้าชัยชนะมาครองได้ หลังจากมาเจอทีเด็ดของทางทีมเยือนยิงคืนรวดเดียวอีก 2 ประตู ช่วยทางฮอฟเฟนแฮมบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับพวกเขาได้ถึงถิ่นเบอารีนา2 ประตูต่อ 1เรียกได้ว่าเป็นการเปิดหัวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักสำหรับทีมของทางเทนฮาก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆเราก็พูดถึงหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็มีโอกาสจะย้ายตามเขาออกไปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางคอสตาสซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของเรานั่นเอง หลังจากในตอนนี้มันมีการออกมายืนยันตรงกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic หรือแม้กระทั่งตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะ เมื่อพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ชี้ชัดลงมาตรงกันแล้วว่าซิมิคาจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะเคยเห็นตัวของทางนักเตะเองมีการออกมาประกาศกร้าวถึงความปรารถนาที่อยากจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปก็ตามที แต่จากสถานการณ์ณปัจจุบันที่เขากลายมาเป็นเพียงตัวเลือกลำดับที่ 3 ในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทางอาร์เนอร์สล็อตและมีโอกาสน้อยมากที่เขาจะได้ลงเล่น เมื่อตัวเลือกแรกก็คือทางมิลอสเคอร์เคส แถมยังมีทางแอนดรูโรเบอร์สันคอยสลับเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามอีก จึงทำให้สุดท้ายแล้วซิมิคัสไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจย้ายออกจากทีมของเราดังกล่าว ก่อนหน้านี้ก็มีหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาทีมลีกรองในประเทศอังกฤษ หรือแม้กระทั่งทีมที่ได้ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างทางโอลิมปิกมาร์เซย แต่ตามการรายงานข่าวจากทางจานลูก้า ดิมาซิโอ กูรูด้านการซื้อขายคนดังของทาง Sky Sport อิตาเลียก็เป็นการชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้หมาป่าเหลืองแดง RS โลมาก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีการติดต่อทีมของเราเข้ามา เพื่อหวังที่จะดึงตัวของทางซิมิคัสไปใช้งานในรูปแบบสัญญายืมตัว RS โลมามีการติดต่อมาหาทางลิเวอร์พูลถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางคอสตาสซิมิคัสเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางอันเจริโน ดิมาซิโอ ระบุ โรม่าต้องการขอยืมตัวเขาก่อนในเบื้องต้น และมันก็ควรจะมีความชัดเจนออกมาในช่วงต้นสัปดาห์นี้ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆ ไหนๆเราก็พูดถึงหนึ่งในนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว เราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่ตอนแรกก็ดูมีท่าทีว่าน่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปด้วยเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันที่ทำให้ในตอนนี้เขาน่าจะได้อยู่ลงเล่นกับสโมสรของเราต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลนี้มากกว่า นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวก็สวมบทเป็น super sub เป็นตัวโจ๊กเกอร์ เปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมในนัดเปิดฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีกของเราที่เผชิญหน้ากับทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธและใช้เวลาในสนามเพียงแค่ไม่กี่นาทีทำประตูให้ทีมของเรากลับไปขึ้นนำอีกครั้ง ก่อนที่สุดท้ายโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะมาตอกย้ำชัยชนะให้ทีมของเราคว้าชัยไปได้ 4-2 นั่นจึงทำให้เสียงเรียกร้องอยากจะเห็นตัวของทางเคียซ่าอยู่กับทีมของเราต่อไปนั้นหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงตัวของทางนักเตะเองก็ประกาศชัดว่าเขาต้องการที่จะอยู่ค้าแข่งกับทางลิเวอร์พูลต่อไป ล่าสุดเราได้เห็นหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางอลิสันเบเกอร์มีการออกมาการันตีคุณภาพของทางเคียซ่าและชี้ชัดเลยว่าการมีเขาอยู่ภายในทีมนั้นเขามีแรงผลักดันที่คอยช่วยเหลือให้บรรดาเพื่อนร่วมทีมทุกคนเก่งขึ้นกว่าเดิมทำลายลิมิตของตัวเองได้ ผมคิดว่าประตูที่ทางเฟเดริโกเคียซ่าทำได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกนะหากเรายังคงมีความเชื่อไปจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายอาลิซอนกล่าว เรามีนักเตะมากมายที่สามารถจะเปลี่ยนเกมได้หากมันมีความจำเป็นและผมเองก็ไม่เคยมีความสุขเลยที่ต้องเสียประตู แต่ผมได้บอกกับทางเคียซ่าว่าเรารู้ดีว่านายคือคนที่ทำประตูได้มันไม่มีปัญหาเลยต่อให้เราเสียไป2ประตูและโดนตามตีเสมอเพราะสุดท้ายแล้วนายจะทำประตูให้กับทีมของเรา ประตูลูกนั้นมันมีความหมายกับเขามากๆเลยนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยจะได้ลงสนามบ่อยมากนะแต่แม้จะเป็นเช่นนั้นตัวของเขาเองก็มีความปรารถนาที่จะลงเล่นมาโดยตลอดแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาแต่เมื่อเขาลงสนามมาและทำประตูได้เขาเองก็แสดงออกให้เห็นเลยถึงความดีใจของเขาผ่านการฉลองประตูมันทำให้เราได้เห็นทั้งคาแรคเตอร์และบุคลิกภาพความเป็นตัวของเขา เขาเป็นคนที่ทำงานหนักอย่างมากเลยนะเขาทำงานหนักมากๆในการฝึกซ้อมทุกวันร่วมกับเราแล้วก็พยายามจะช่วยเหลือทีมอยู่เสมอด้วย หลายต่อหลายครั้งที่เขาเป็นคนขี้บ่นนะและผมก็คงต้องบอกว่าชาวอิตาเลียนทุกคนเป็นแบบนั้นแต่เขาไม่ใช่คนที่จะบ่นพร่ำเพรื่อในทางลบแต่ในทางกลับกันสิ่งที่เขาบ่นออกมานั้นจะทำให้ทุกคนดีขึ้นและเก่งขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะกับตัวของเขาเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราแต่เป็นในตำแหน่งปะกลางตัวกลางกันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆและคนที่ทีมของเราพยายามจะเดินหน้าใส่เกียร์5ล่าลายเซ็นของเขาให้ได้ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากทางสโมสรปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากมันมีการยืนยันออกมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วว่าสโมสรของเราสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเกฮีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นในตอนนี้มันจึงขึ้นอยู่กับแค่ว่าเราจะต้องไปเคลียร์ค่าตัวของเขากับทางสโมสรต้นสังกัดของเจ้าตัวให้ได้เท่านั้น ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาว่าในตอนนี้การเจรจาระหว่างทีมของเรากับทางคริสตัลพาเลซนั้นมีความคืบหน้าไปมากหลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางสตีฟพาริชประธานสโมสรของทางคริสตัลพาเลซมีการออกมาเปรยถึงความจำเป็นของพวกเขาที่จะต้องขายนักเตะออกมาก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงเพราะทางพาเลซนั้นไม่สามารถที่จะเสี่ยงกับการเสียนักเตะไปแบบไร้ค่าตัวในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นได้ ข่าวเจาะพิเศษลิเวอร์พูลกำลังมีความคืบหน้าเป็นไปได้ด้วยดีในการพูดคุยกับทางคริสตัลพาเลซถึงการเซ็นสัญญากับทางมาร์คเกฮีนะลิเวอร์พูลรีพอร์ตสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการโพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ X ของพวกเขา การพูดคุยมีความคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วมากๆในวันนี้ และมันดูเหมือนว่าเขาเองจะได้กลายมาเป็นเดอะเรดในช่วงเร็วๆนี้นะ แต่ทางลิเวอร์พูลยังคงยืนกรานว่าจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวเต็มจำนวนที่ทางคริสตัลพาเลซมีการตั้งเอาไว้สำหรับตัวของทางเกฮี ดีลนี้น่าจะเสร็จสิ้นลงได้ภายในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะมีการปิดท้ายโพสต์เป็นการใส่อีโมจิรูปตา ซึ่งตีความหมายได้ว่าให้เราจับตาดูดีลนี้เอาไว้ให้ดีๆ นั่นเอง ไหนๆเราก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวโอกาสการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันไปแล้วครับเพื่อนๆเราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เราก็ตามติดกันมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือเคสของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นเขาออกมาแตกหักกับต้นสังกัด ถึงขั้นที่เจ้าตัวมีการประกาศกร้าวเลยว่าจะไม่ขอลงสนามให้กับทางนิวคาสเซิลอีกต่อไป จนกว่าที่เขาจะได้ย้ายออกมาจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์ค ทว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นการดำเนินการของทาง ESPN UK ที่มีการโพสต์อ้างอิงถึงสิ่งที่ตัวของทางจอร์จินิโอ ไวนาลดุม อดีตมิดฟิลด์ดัชแมนของเรา ที่ซึ่งเขาก็เคยเป็นนักเตะเก่าของนิวคาสเซิลและเคยย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2016 ที่ซึ่งทางไวนาลดุมก็เคยมีการให้สัมภาษณ์เปิดใจเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นทำให้ทาง ESPN มีการขุดเอาบทสัมภาษณ์ดังกล่าวขึ้นมา เพื่อเป็นการโจมตีอิซัคทางอ้อมนั่นเอง เมื่อฤดูกาลที่แล้วจบลง ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่บังคับให้มันเกิดการย้ายทีมนะ แต่ตอนที่ทางลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามา ผมก็ตัดสินใจทันทีเลยว่าผมอยากจะย้ายมาที่นี่ไวนาลดุมกล่าวเอาไว้เมื่อปี 2016 ถึงการย้ายทีมของเขามาร่วมทีมแอนฟิลด์ แต่ผมจะไม่ผลักดันการย้ายทีมในครั้งนี้ เพราะผมรู้ดีว่าคุณค่าถึงสิ่งที่ทางนิวคาสเซิลและแฟนๆทำให้กับผมนั้นมันเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นที่ทาง ESPN UK มีการไปขุดเอาบทสัมภาษณ์ของทางไวนาลดุมในอดีตที่ผ่านมา เพื่อมาโจมตีตัวของทางอิซัคก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางจีนี่เป็นอย่างมาก จึงทำให้ตัวของทางไวนาลดุมเองเข้าไปโพสต์ตอบใต้คอมเมนต์ดังกล่าวข้างต้นเอาไว้ค่อนข้างที่จะดุเดือดกันเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะไวนาลดุมโพสต์ต่อ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วทำไมถึงไปเขียนโพสต์เหมือนกับว่านี่คือความคิดเห็นของผมที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคและการตัดสินใจของเขาล่ะ มันเป็นเรื่องระหว่างทางอิซัคกับทางนิวคาสเซิลแล้วก็ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะ ได้โปรดเถอะกรุณาอย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวข้องขอบคุณครับ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวโอกาสการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกันไปแล้วครับเพื่อนๆ เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งกันบ้าง เพราะอย่างที่เรารู้กันดีว่าแนวทางเดียวที่จะทำให้พวกเขายอมปล่อยตัวนักเตะออกมาก็คือ การที่พวกเขาจะต้องหาตัวตายตัวแทนเข้าไปเป็นศูนย์หน้ารายใหม่แทนที่ของทางอิซัคได้ก่อนเท่านั้น แล้วหนึ่งในคนที่อยู่ในข่ายที่พวกเขาแสดงความสนใจเป็นลำดับต้นๆ ก็คือในรายของทางโยอันเน่วิสซ่าดาวยิงตัวเก่งของทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดที่ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางวิสซ่าเองมีการแข่งขืนกับทางต้นสังกัดของเขาอย่างหนักหน่วงเพื่อผลักดันการย้ายไปสู่ถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์ค นั่นทำให้ล่าสุดในเกมเมื่อคืนนี้ที่ทางเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านคว้าชัยชนะเหนือทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ามาได้ 1-0 เราจึงไม่เห็นเงาของวิซ่าในการแข่งขันเกมนี้ เพราะตัวของเขาเองกำลังจะย้ายไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลนั่นเอง ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่หากแต่เป็นทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์คนดังของทางทอล์กสปอร์ต โยอันเน่วิซ่าไม่มีชื่ออยู่ในทีมของทางเบรนท์ฟอร์ดที่เผชิญหน้ากับทางแอสตันวิลล่าเพราะในตอนนี้เจ้าตัวยังคงผลักดันเรื่องการย้ายออกจากสโมสร จาคอบโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง นิวคาสเซิลได้ถูกตอบปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขาที่ 35 บวกกับอีก 5 ล้านปอนด์ไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แล้วหลังจากเขาโพสต์เรื่องดังกล่าวออกไปได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้น จาคอบก็มีการตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์ คราวนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทางคีธแอนดรูผู้จัดการทีมของทางเบรนท์ฟอร์ดที่ยอมรับเลยว่าการที่เขาเลือกตัดชื่อของทางวิซ่าออกไปในเกมเมื่อคืนนี้นั้น มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการย้ายทีม คีธแอนดรูมีการพูดถึงการหายหน้าไปของทางโยอันเน่วิซ่าว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่จะส่งเขาเข้าไปมีส่วนร่วมกับทีม ทีมต้องการสมาธิ และผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนะ แอนดรูระบุ ทั้งนี้นอกจากการเปิดเผยของทางเบนจาคอบแล้วเราจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งนักข่าวฝั่งของทางนิวคาสเซิลเองอย่างทางเครกโฮปที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน โยอันเน่วิซ่าได้รับการคาดหมายว่าจะไม่มีชื่อกับทางเบรนท์ฟอร์ดในเกมเมื่อคืนนี้ ศูนย์หน้ารายนี้ยังคงหวังว่าจะได้ย้ายไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า เมื่อเราพูดถึงตัวตายตัวแทนที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลกันไปแล้ว เราก็จะมาดูผลกระทบที่ตามมา ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่ใครหลายๆ คนคาดว่าสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งการที่ทางนิวคาสเซิลยอมปล่อยตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคให้กับทีมของเรา นั่นจึงทำให้เราได้เห็นทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่า ในตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่านิวคาสเซิลต้องการจะขายทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมาให้กับทางลิเวอร์พูลของเรา หลังจากมันมีรายงานข่าวล่าสุดที่เกี่ยวกับการย้ายทีมถูกเปิดเผยออกมา ซึ่งเมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าว พวกเขาก็มีการอ้างอิงถึงโพสต์ของทางเครกโฮปที่มีการระบุชัดถึงการที่ทางนิวคาสเซิลใกล้จะได้ตัวตายตัวแทนเข้ามานั่นเอง นิวคาสเซิลในตอนนี้กำลังดูตัวเลือกแนวรุกอยู่ 2 หรือ 3 คนนะ หลังจากพวกเขากำลังรอกระบวนการเกี่ยวกับตัวของทางโยอันเน่วิซ่าซึ่งต้องการคำตอบในวันนี้โฮประบุ หนึ่งในชื่อที่มีการถูกหยิบยกขึ้นมาหารือกันก็คือทางอเล็กซานเดอร์ซอรอสของทางแอตเลติโกมาดริดส่วนในรายของทางยอร์เกนสตานราเซนนั้นทางวูฟไม่ต้องการที่จะขายนักเตะออกมา นอกจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางเครกโฮปแล้วเราก็จะมีอีกหนึ่งคนที่ออกมายืนยันในประเด็นนี้ด้วยได้แก่ในรายของทางอีวานชวาคอฟที่เขาชี้เป้าออกมาเลยว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคนั้นจะได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดตัวลงในวันที่1กันยายนที่จะถึงนี้หรือหมายความว่าเหลือเวลาให้เราดีลนี้อีกเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้น ข่าวด่วนชวาคอฟโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ได้รับการบอกกล่าวมาเมื่อคืนนี้ว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้อเล็กซานเดอร์อิซัคกำลังจะได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูล แม้กระนั้นมันก็จะมีสิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตซึ่งโพสต์ของทางเครกโฮปก็เรียกได้ว่าเป็นนักข่าวที่เชื่อถือได้แต่สำหรับในรายของทางชวาคอกนั้นเขาไม่ได้บอกเลยว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังรายงานข่าวออกมานั้นมีที่มาจากที่ไหนและอย่างไรกันซึ่งในส่วนนี้ทำให้เราจำเป็นจะต้องฟังหูไว้หูเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ